พร้อม
สวยสวยสวยมาก
อะไรเนี่ยจะคุยอะไรเนี่ย
สวยจริงขึ้นกล้องมากมา เอา
ก็จะ
เริ่มได้เลย
เอาแม่ลี
ล่าสุดพรีเวดดิ้งลูกสาวสวยมากเลยค่ะแม่
หรอ
สวยไหม
อ่ะแล้วนี้พูดเลยเหรอ
ของใคร
เดบบี้มาส่งหน่อยส่งค่ะ
เปิดแล้ว เพิ่งเปิด อ่ะแม่ลีพรีเวดดิ้งลูกสาวพร้อมแค่ไหนแล้วคะแม่
ก็ทุกอย่างเตรียมการหมดแล้วสำหรับการแต่งงานเนาะ
เออปล่อยออกมาภาพที่ปล่อยออกมาสวยไหม เราว่า
ก็
ถูกใจไหมคะถูกใจไหม
ลูกเราสวยไหมถูกใจไหม
ก็ถูกใจเพราะว่าเขาสองคนต้องคิด ถูกใจเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยเป็นคนคิด
อ่า
แล้วได้ ใกล้วันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครตื่นเต้นกว่ากันคะระหว่างแม่ลีกับลูกสาว
ถูกเร่งใช่ไหม
ไม่ใช่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ระหว่างแม่ระหว่างแม่ลีกับบุ๋ม
หูตึง
ลูกสาวกับบุ๋ม
เนี่ยใครตื่นเต้นกว่ากัน
ใครตื่นเต้นกว่ากัน
ก็เอ่อน่าจะเป็นตัวเจ้าสาวเนาะเพราะเราเป็นแม่เราก็แค่แบบใจหายเหมือนเดิม
อ่า
แล้วเราก็เอ้ย มันจะใกล้แล้วเหรอ
เออ
อ่าแต่ความตื่นเต้นเนี่ยก็คือความตื่นเต้นบวกกับความใจหาย
อ่า
ก็คือแม่ก็พร้อมจัดเต็มในงานลูกสาวเลยไหมคะ
ก็พร้อมจัดเต็มแล้วก็เรียบร้อย สมคำว่าแม่ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่คือ ที่ผ่านมาก็คือเป็นอาชีพใช่ไหมคะ เราจะต้องแต่งตัวโชว์ผิว โชว์ผม โชว์ทุกอย่าง เพราะมันคืองานที่ที่ในโลกโซเชียลชอบเรา แล้วเราเป็นคนที่อายุเยอะคืออายุ
ค่ะ
ห้าสิบแปด ปี แต่เราได้งานไลฟ์สด เราได้งานอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งได้งานพรีเซนเตอร์ได้อะไรเนี่ย คือมันมันก็ต้องโชว์ผิว แต่ณวันหนึ่งถามถึงการเตรียมงานลูกก็คือเป็นแม่ที่เรียบร้อย
เป็นวันนั้นจะเรียบร้อย
เรียบร้อยเสื้อคอติดนะคะ
โอ้
แล้วก็แล้วก็แขนยาวนะคะ
ผมมวยผมมวยไหมคะ
ผมรัดตึงแสกกลาง แล้วก็จะเป็นแม่ที่แบบ
อ๋อ เรียบร้อย
เรียบร้อยมาก
จะไม่แย่งซีนลูกนะ
ที่ที่ตั้งใจ
ไม่แย่งสิคะแย่งทำไมล่ะอุ้ย
ที่ตั้งที่ตั้งใจจะเรียบร้อย
แม่คะงั้นขออนุญาตถามถึงดราม่าเลยแล้วกันที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่แม่ให้สัมภาษณ์ไป
ก็
อ่ะอยากจะเคลียร์อะไรอ่ะ
<laughs> เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องเอาไว้รับจ้างไลฟ์สด ตอนนี้ไลฟ์สดจากแสนสองก็เหลือ แสนหนึ่งก็ต้องเก็บเสียงไว้ เพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือ พูดอะไรก็ได้ที่ ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริง อย่างเช่น มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไร ถูกไหมคะ มันสมกับการที่เราเรียนจบมาปริญญาสี่ใบนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะอยู่แล้วครองในโลกใบนี้นะคะ นี่สำหรับแม่ลีก็คือ เหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเองอะที่เรามีชีวิตที่จะเดินทางอายุตั้ง ห้าสิบแปด ปี เราจะไม่พูดโกหกค่ะ
ก็คือยืนยัน
อย่างพอมันเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาค่ะคุณแม่มันก็จะมีกระแสตีกลับไปหาน้องด้วยเหมือนกันตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงน้องหรือว่าได้พูดคุยกับน้องบ้างไหมคะ
เราทำงานค่ะ เราเอาเวลาที่มีทั้งหมดในชีวิตเราทำงาน เพราะว่าการทำงานเรานอนแล้วก็เสียเงิน เราจะต้องหาเงิน เปิดแอร์ ตื่นมากลางดึกเข้าห้องน้ำ เอาเวลามาทำมาหากิน เอาเวลามาทำสวย อันไหนหย่อนยานก็ดึงขึ้นนะ ผมอันไหนงอกก็ย้อม มืออันไหนไม่สวยก็ฉีด แค่นี้คือจบแล้วค่ะ
แสดงว่าดราม่าทำอะไรแม่ลีไม่ได้เลย
แสดงแม่มั่นใจ
<laughs> ดูสิคะ
เออ จริงๆทำอะไรไม่ได้จริง
แสดงว่าแม่ลีมั่นใจว่าตัวของแก้มบุ๋มเองก็เอาอยู่กับทุกสถานการณ์ทุกเรื่อง
เอ่อสอนลูกมาให้เป็นต้นพยุงนะคะ ไม่ได้สอนลูกมาให้เป็นต้นมะยมแล้วลมหักเอ็นนะคะ ต้นพยุงยิ่งแก่ยิ่งขลังนะคะ ส่วนแม่ลีอายุขนาดนี้แล้ว เราเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย แต่อาศัยว่าร่างกายไม่ได้ไปตามอายุ ก็เลยยังคงสภาพได้ แม่ลีถ้าคนรู้จักจริง หนึ่งไม่โกงใคร สองถ้าไปไปกินข้าวจากคนรวยกว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เลี้ยงฟักตังเลี้ยงก่อน
อ่า
happy ไม่เคยโกงใคร ไม่เคยทำอะไรใครขอความช่วยเหลือใครก็ต้องมีผลตอบแทนโอเค
ไม่พูดโกหกเลยใช่ไหมครับ
ไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้า ระยะเวลา สามสิบกว่าปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะ happy
อ่า ยืนยันว่าทุกอย่างที่พูดไปคือความจริง
ๆจริง
อะไรนะคะ
ยืนยันว่าทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงเราไม่โกหกแน่นอน
ไม่รู้ว่ายืนยันอะไร แต่เราพูดทุกอย่างในในชีวิต ไม่ว่าจะการทำงาน ไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะความลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือความจริง เราไม่กล่าวถึงใคร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเอาตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ดูหน้าตานะคะ แล้วก็ดูผิวพรรณ ดูรอยยิ้ม ทุกอย่างเอามาเก็บรายละเอียด เขียนคิ้วให้ตรงกัน มีความสุขกว่าค่ะ
หลังจากนี้จะไม่มีการกล่าวถึงใครหรือว่า ขุดอะไรขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมแม่ปล่อยมันผ่านไปไหม
จริงๆแล้วอะ มาโฟกัสที่การทำงาน มาโฟกัสที่ชีวิตใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น มีแค่สองวันเมื่อวานกับวันนี้ วันพรุ่งนี้ไม่รู้เรามีชีวิตหรือเปล่า
เออ
ณวันนี้เอาความสุขมาดูหน้าตาไม่ต้องเสแสร้ง ปริญญาจบตั้งนานแล้วค่ะ
เออ
จบตั้งนานแต่ไม่ได้ใช้นะคะ แต่เอาความรู้ที่อยู่ในสมองเนี่ยออกมานะคะ ออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการเอาสมองมาพูดในเรื่องการไลฟ์การอะไร แต่ถ้า เอาสมองในการเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันปานนี้ก็กินเงินเดือน ไม่มีแม่ลีค่ะ
โอเคเนาะ
อ่ะแต่ว่าล่าสุดลูกเขยว่าที่ลูกเขยเขาก็
ซื้อที่เพิ่มสร้างโกดังเก็บของให
เขาบอกว่ากันบ้านเขารก
้ กันบ้านรก
ก็ที่บ้านเนี่ยลูกสาวเคยบอกว่าเป็นคนสะอาด แล้วก็บ้านเนี่ยเราจัดของเรามาตั้งแต่แก้มบุ๋มเกิด แต่ณวันหนึ่งลูกพูดคำว่าแม่
ค่ะ
บ้านสะอาดงานไม่เข้า แต่ถ้าบ้านรกอ่ะมีเงินเข้าทุกวัน
งาน เออ
แม่จะเอายังไงเอารกไปก่อนลูก
ก็เลยบอก
แล้วเดี๋ยวหนูมีครอบครัวหนูก็ย้ายของไปนะ เพราะแม่จะทำสะอาด จริงๆแล้วอ่ะเราสร้างบ้านไว้เป็นปึกแผ่น บ้านหลังใหญ่ๆจอดรถได้ห้าหกคันนะ
เออ
เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เพราะรากฐานที่เราอยู่ในบ้านเราอ่ะ ทุบยังไงก็ไม่พังค่ะ เพราะเราใช้วัสดุดี
เออ เออ
เห็นไหม
โอเค
เห็นไหม
โอเคมันเลิศ
เห็นไหมคะ เวลาที่เราจะผลิตคนเนี่ย เราต้องมีมันสมอง ถ้าเราจะมีลูกมีอะไร เราต้องมีมันสมองแล้วเราต้องเลี้ยงดูเขาให้เขาว่าเก่ง แล้วเราเป็นแม่จะบอกว่าลูกต้องหุ่นดีนะคะ อย่าพูด เราต้องทำตัวเรา แล้วเดี๋ยวลูกจะเอาเอาตามเราแม้กระทั่งแม่บ้านพี่จุ๋มตอนนี้ ได้งานพรีเซนเตอร์ สามสี่ แสน ในการที่มองเจ้านายว่าทำไมเจ้านาย แอล เอส
เออ
ตอนแรกบอกเจ้านายว่าโง่ มีเงินตั้งเยอะทำไมกินไข่ต้ม
เออ
ทำไมกินเอ่อกินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กินอาหารที่แบบอะโวคาโด
เออ
ทำไมอ่ะรวยซะเปล่า แต่ณวันหนึ่งเดินมาคุณผู้หญิงคะ หนูดีใจจังเลยหนูก๊อปคุณผู้หญิงหมดเลยแล้วใครจะคิดว่าแม่บ้านมีเป็นพรีเซนเตอร์ได้สามแสนห้า
เออ
บ้านเราคือบ้านทำงานนะคะ แล้วเป็นมนุษย์ทำงานอยากบอกทุกคนว่าโลกโซเชียลเนี่ยให้เราสอยเงินนะคะ การเรียนเนี่ยถ้าเกิดเรามีลูกเนี่ย เวลาเด็กๆเขาเริ่มโตได้ไม่ถ้าเราไม่มีตังค์อย่าเพิ่งให้เรียนค่ะ ให้เขาเล่น TikTok ให้เขาเล่นเล่น ไอ จี เล่นอะไรก็ได้ เผื่อเขาฟลุกแล้วเข้าตานะคะ เขาก็จะมีคนจ้างไปทำงานค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะแม่ล
ขอบคุณีนะคะ ขอบคุณค่ะ